โอเคนะฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ พอดีไฟดับนะทุกคน ผมเลยต้องเปิดแฟลชนะ ซึ่งวันนี้นะ ผมอ่ะจะมาสอนการแกะลูกอมนะฮะ เป็นยังไงไปดูกันเลยนะฮะ อย่างแรกฮะทุกคน ก็ควรถึงเนี่ย เนี่ย มันจะได้อย่างงี้ใช่ไหม นี่หลังจากนั้นเราก็ เดี๋ยววะ เราก็จับไอ้ตรงเนี้ย อ่ะ พยายามทำให้มันขาดอะไอ้ตรงเนี้ย อ่ะ พยายามจับพอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วเราก็ นี่ เราก็ดึงนี้ออกมา มันก็จะได้มาอย่างนี้ แล้วก็ดึงอีก นี่ ก็จะได้มาอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็ดึง ได้ลูกอมมาอมแล้วนะทุกคน ไป ง่ายๆ